มาแล้วจ้า แรงๆกินอะไร แรงๆเพิ่งไปรดน้ำต้นไม้มา ฝนบ่ตกแหมแห้งแห้ง หน่อยนึงก็ตกหน่อยนึงก็บ่ตกบ่ตกก็ดินก็แห้งแห้ง กิน อันนี้ มากินขนมปังจ้า น้ำสลัดทำเองกินกับขนมปัง อืม ใส่อะไรมั่งคะ ใส่แครอทใส่อินทผลัม ใส่ไข่ ใส่พริกไทย ใส่น้ำมะนาว ใส่เกลือ กลายเป็น สลัด ใส่กล้วยเล็บมือนางนำ กล้วยเล็บมือนาง กลับมา ความจริงข้าวแลงอุ่นเครื่อง ตอนเย็นๆ หลังจากเลิกงานมาใหม่ๆเหมือนเด็กนักเรียนเนาะ เลิกโรงเรียนมา สั้นงำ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 หิวข้าว <laughs> ตอนเป็นเด็กน้อย หลังเลิกเรียนจะได้กินต้มข้าวเปียกอร่อยอร่อย เขาเรียกว่าต้มต้ม ก๋วยเตี๋ยวยวน หรือก๋วยจั๊บยวน ปรุงเผ็ดๆไหม แซ่บจ้ะ กินหนึ่งแผ่นกินขนมหนึ่งแผ่นเท่ากับกินข้าวหนึ่งจาน กินสองแผ่นก็เท่ากับว่ากินข้าวสองจาน กินสองแผ่นก็พอเด้อ มี มีสำรองแผ่นที่สามอีก บ๊ายบาย